ไปการ์ตูนปั่น สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะไปซื้อของเล่นกันนะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ น้องการ์ตูน ร้านใหญ่มากเลย โอ้โห โอ้โห
มีรถแมคโครด้วย
ไหน น้องการ์ฟิวเริ่มแล้วครับ จ้าเอ๋ได้แล้วหนึ่งชิ้น
มันยังไง
ครับ เยอะมาก ไหน รถเหรอครับ โอ้รถคันใหญ่
โจ
แมคโครก็มี
โจ
นู่นข้างในรถเป็ดก็มีนู่น นี่การ์ตูนมาดู
ไม่
โหรถเต็มเลย
ว้าว
รถเต็มเลย
แม่
อันไหนครับ
ไม่
ไหนโทมัส แล้วพี่จะเอาโทมัสเหรอ
โอ้ยเจ้าที่เปิดพอระบุ
ไหน หนูจะเอาเหรอ
แม่ แม่
ครับ
เจ้า มีที่เปิดน้ำแหละ
ไหนการ์ตูน แบบไหนอันไหน ไปดู ไหนอันนี้ตัวอะไรครับ
นี่
ไหน
จระเข้โอเค
โอ้ก็พี่จะเอาจระเข้เหรอ มันจะกัดไหม
มันจะกัดเลยถ้ามัน
มันจะกัดไหมเอามาหนึ่งตัว เอามาหนึ่งตัว เอามา โอเค โอเค ช่วยกัน เอาถือ ถือ ถือไว้ ถือไว้ ถือ ถือ ได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ
ขอลอง
อะไรอีก
สกูตเตอร์ได้ไหม
ลองสกูตเตอร์ได้อะลูก โอเค เดี๋ยวบอกพี่เขาให้พี่เขาเอาให้
โอเคสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
โอเคไป ไหน อันไหนอีก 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 โอ้ลิงตัวใหญ่ โอ้อยากได้เหรอครับ
อีโย
อุ้ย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 ทำไงอะ <laughs> โอ้โห อันนี้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลยการ์ตูนเนี่ย กาฟิวเนี่ย
อุ้ยมีสามหัวเลย
กาฟิว กาฟิวดูนี้สิ กาฟิวครับนี่
นี่ใจเลย
เอาอะไรครับ
ไอ้เด้
เอาลิงเหรอ ไหน ว้า ตัวใหญ่จัง โอ้โห น่ากลัว ไหนอีก ไหนอีก เอา ไหนครับ เอาอะไร โห เด็กๆ เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว ไปเดินไป เดินไป
แต่เพื่อนเต้นเนาะ
โอ้โห อะไรครับกาฟิล
วู
ไหน
แบบไปเลย
การ์ตูนมาทางนี้ลูก
แบบ
นี่ อันนี้อะไร
แม่เจอเลย
โอ้ไดโนเสาร์
ขอลองเล่นสกูตเตอร์ได้ไหม
จักรยานก็มีไปเดินไป ไหน
ขอลองเล่น
การ์ตูนนำไปเลย นำไป
ขอลองเล่นสกูตเตอร์ได้ไหม
อ่ะเดินนำไป
ขออยากเล่นสกูตเตอร์
ไหน อันนี้เหรอการ์ตูนเล่นไปเหรอ
ขอลอง
ลองได้ลูก มันต้องซื้อหมวกด้วยนะ แม่เอาให้น้องการ์ตูนจะลอง อุ้ยอุ้ยได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมลูก ได้ไหม ตูนการ์ตูนการ์ตูนการ์ตูน น้องกาฟิวเอาไข่ไปส่งเหรอ เอาไข่ใส่ตะกร้านู่นคันนู่นไป นู่นค่ะฟิวนี่ขับคันนี้กาฟิวนี่นี่ เอาไข่ใส่ตะกร้า ขับได้ไหมกาฟิวขับเร็วๆขับ อันนี้คือน้องกาฟิวชอบมากปลื้มมาก ดูดิรถเต็มเลยเพื่อนๆ อันนี้เครื่องบิน โอ้โห น้องกาฟิวอยู่ตรงไหน โอ้โห ไหน อะไรนี่ ว้าว อย่าเพิ่งออกมานี่จ่ายตังก่อน หนีไป ของเล่นน่ะคือแบบ มีทุกอย่างทั้งของเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย ครับโอ้โห ไหน
ยาว
ไหน
ยาว
โอ้เอาคอยาวเหรอ
ใช่
ไหน
ใช่
โอ้โหน้องกาฟิวเอาตัวใหญ่ไปเลย เอาสีนี้เหรอมันมีกี่สีเนี่ยกาฟิว
ในอยากเอา
โอเคโอเค ไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ของผู้หญิงครับ
เฮ้ย
อะไรโอ้คุณหมอ
ผม
พี่จะเป็นคุณหมอเหรอ
เฮ้ย นี่เฮ้ย
โอ้ย
เจ้าเฮ้ย มันมีเลย
กาฟิว <laughs> การ์ตูนเอาอะไรไปเลือกเอาอะไรลูก
นี่นี่
ไหนไดโนเสาร์
งู
โหงูก็มีเอาอะไรอีกไปเดินไป
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เอาตัวเดียวพอกาฟิวเลือกเอาตัวเดียว
เอ้า
เอาตัวเดียวครับ โอ้ รถเต็มเลยกาฟิว
เฮ้ยจ้า
ไหนอันนั้นอะไร
จ้า
กีตาร์ เอาอะไรดีโน่เอาอะไรดีโน่ เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกเลย
นี่
ไหนครับ อะไร
เฮ้ย
ได้ยังเนี่ย แม่ไปได้ไหมเนี่ยทางแคบการ์ตูนกาฟิว แม่อยู่นี่แม่กำลังตามกาฟิลอยู่
แม่นี่ไง
อันไหนครับโอ้โห
นี่ไง
เอารถคันใหญ่เลยเหรอไหนมันมีกี่คัน โอ้โหน้องกาฟิลเหมาเลย มีตั้ง8คันเนี่ย โอ้โหดูสิเพื่อนๆของเล่นเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมานะอันนี้คือตลาดโชคทวีอยู่ที่โคราชนะคะ ของเล่นเยอะไหน โอ้ยงู ไหนงูการ์ตูน
ไม่มู
เอาอะไรนั่น เอามาหนึ่งตัวเอามาเดียวตัวเดียวพอเอาตัวไหน
แม่
โอเคไปถือไปถือไป
นี่ไง ไม่เอา
ไม่เอาเอาไหน เอาม้าเหรอ นี่ไงกาฟิลไดโนเสาร์เต็มเลยเนี่ย
ไม่
เอาไหมเอาไหมเอาเลยเอาเร็วๆเร็วๆเอาหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ไม่ได้
เอามา โอ้โห เยอะแยะมากมาย เอาอะไรครับเอาปืนเหรอ
นี่
พอแล้วเอาปืนมีแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าไปจ่ายตังค์กัน
เจ๊หน่อยแม่
นี่เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างน้องการ์ตูนได้อะไร
ได้ค่ะแล้วก็สเก็ตบอร์ด
ไหนสเก็ตบอร์ดโอ้กาฟิวได้อะไรครับ
แม่ ไอ้บ้า
ได้ปลาแล้วอันนี้อะไรนี่
แกให้หน่อย
อันนี้ก็ของน้องกาฟิล
รถ ของหนูแค่สองอัน
ของหนูสองอัน
แม่
อันนี้ไหน
แม่เบ็ดตก
ครับ โอ
เบ็ดตกปลาก็ได้หนูก็คือได้เพราะว่ามีสองเบ็ด
้ โห กาฟิลได้คิงคองด้วย
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
แล้วอะไรอีกไหนกาฟิลได้อะไรอีก
ไปจีโจ้ น่าที่คือตกวันนี้
ไหน
มาจ้า
ไหน
แกะให้หน่อยใหญ่
ไหนดูเอาโอเคเดี๋ยวแม่แกะให้
เกะเถอะ
แล้วก็อันนี้อะไร
ทหาร
ทหาร
ไม่รู้มันชี้ไปที่ตูดเนี่ย
อันนี้คืออะไรอันนี้รถ
อาชีจู
แล้วก็ตกปลา
อันนี้คือตกกากับกาฟิวได้
อันนี้คือตกปลา สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมารีวิวของเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะคะบ๊ายบา
แล้วก็จะเล่นให้ดูด้วยบ๊ายบาย
ยบ๊ายบาย